บอยปกรณ์สูญเสียคุณแม่งามทิพย์ไปอย่างไม่มีวันกลับ ดาราไทยร่วมอาลัยแน่นวัดพระศรีมหาธาตุ แฟนคลับร่วมไว้อาลัยอย่างอบอุ่น เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 วงการบันเทิงไทยต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อบอยปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์นักแสดงชื่อดังที่ครองใจแฟนๆมานานหลายปี ได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า คุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ หลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งมานานหลายปี โดยที่ครอบครัวและคนใกล้ชิด ต่างรู้ดีถึงความเข้มแข็งของคุณแม่งามทิพย์ แต่เธอไม่เคยเปิดเผยเรื่องอาการป่วยออกสู่สาธารณะ เพื่อไม่ให้ลูกๆและผู้ที่รักเธอต้องเป็นห่วงหรือวิตกกังวล บอยปกรณ์ได้โพสต์ข้อความสั้นๆว่า คุณแม่เดินทางไกลแล้วครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านมาส่งคุณแม่ครับ ข้อความเพียงไม่กี่คำแต่สะเทือนใจผู้ที่ได้เห็นและติดตามข่าวสารทันที ความรู้สึกของการสูญเสียแม่ผู้เป็นที่รักของลูกชายคนโต ถ่ายทอดออกมาอย่างชัดเจนในถ้อยคำเรียบง่ายนั้น และเป็นเครื่องยืนยันถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งระหว่างแม่ลูก ซึ่งไม่สามารถแสดงออกได้หมดในถ้อยคำใดๆ บอยปกรณ์เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รักของแฟนคลับจากบทบาทต่างๆ ในละครและภาพยนตร์มากมาย แต่ในวันนี้เขากลับกลายเป็นเพียงลูกชายคนหนึ่ง ที่สูญเสียแม่อันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ คุณแม่งามทิพย์เป็นผู้หญิงที่ได้รับการยกย่อง ในฐานะแม่ของครอบครัวฉัตรบริรักษ์ ซึ่งประกอบด้วยลูกชายทั้ง3คน ได้แก่บอยปกรณ์ หน่อง ธนาและภัทร รวมถึงลูกสาวบุญธรรมคนสุดท้องน้องวันใหม่ ซึ่งทุกคนล้วนเติบโตมาอย่างมีคุณภาพ มีความสามารถและได้รับความรักจากสังคมในวงกว้าง ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงการเลี้ยงดูที่อบอุ่น และเปี่ยมด้วยความใส่ใจของคุณแม่งามทิพย์ ที่ทำหน้าที่เป็นทั้งแม่และเสาหลักของบ้านได้อย่างสมบูรณ์แบบ มีรายงานว่าคุณแม่งามทิพย์ป่วยด้วยโรคมะเร็งมาเป็นเวลานาน แต่เลือกที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้ภายในครอบครัวเท่านั้น ด้วยความหวังว่าลูกๆจะสามารถดำเนินชีวิต และหน้าที่การงานได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องเป็นห่วง หรือรู้สึกหนักใจกับอาการป่วยของเธอ ความเสียสละเช่นนี้เองที่ทำให้คุณแม่งามทิพย์เป็นที่รักของผู้คนที่รู้จักเธอ แม้แต่ในยามเจ็บป่วย เธอก็ยังคงคิดถึงลูกๆมากกว่าตัวเอง จนเมื่ออาการเริ่มทรุดหนัก ครอบครัวจึงได้รู้และดูแลกันอย่างใกล้ชิดในช่วงสุดท้ายของชีวิต พิธีรดน้ำศพจัดขึ้นที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร บรรยากาศในศาลาเต็มไปด้วยความเศร้าโศก และความอาลัยจากผู้คนที่เคารพรักคุณแม่งามทิพย์ ทั้งญาติสนิท เพื่อนฝูงในวงการ และคนในครอบครัว รวมถึงแฟนคลับที่เฝ้าติดตามข่าว และมาร่วมไว้อาลัยอย่างคับคั่ง โดยเฉพาะน้องวันใหม่ลูกสาวคนเล็กของบ้านที่แม้อายุยังน้อย แต่ก็แสดงออกถึงความเสียใจอย่างชัดเจน น้ำตาของวันใหม่ที่รินไหลออกมาในขณะที่กำลังรดน้ำศพแม่ ทำให้ผู้คนที่อยู่ในงานต่างสะเทือนใจและกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เช่นกัน เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต่างทยอยเดินทางมาแสดงความไว้อาลัยกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเฟย์พรปวีณ์ เจมส์จิรายุ ญาญ่าอุรัสยา ณเดชน์คูกิมิยะ และอีกหลายคนที่เคยร่วมงานหรือมีความผูกพันกับบอยปกรณ์และครอบครัว ต่างแสดงออกถึงความเศร้าโศกที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ บางคนถึงกับหยุดถ่ายงานเพื่อเดินทางมาร่วมพิธีด้วยตนเอง การสวดอภิธรรมคุณแม่งามทิพย์จะมีขึ้นเป็นเวลา 8 วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน โดยมีกำหนดการฌาปนกิจในวันที่ 14 มิถุนายน เวลา 13 นาฬิกา ณ เมรุ 2 ของวัดพระศรีมหาธาตุ ตลอดช่วงเวลาดังกล่าวครอบครัวฉัตรบริรักษ์ แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งทั้งกายและใจ แม้จะเจ็บปวดกับการสูญเสียครั้งนี้ แต่ก็ยังคงดูแลและจัดการงานทุกขั้นตอนด้วยความเคารพ และรักอย่างที่สุดต่อคุณแม่ผู้จากไป บนโลกออนไลน์แฟนคลับและผู้ติดตามจำนวนมาก ต่างพร้อมใจกันโพสต์ข้อความอาลัยและส่งกำลังใจผ่านแฮชแท็กต่างๆ เช่นบอยปกรณ์ แม่งามทิพย์ ครอบครัวฉัตรบริรักษ์ จนกลายเป็นกระแสไวรัลที่อบอวลไปด้วยความรู้สึกของความรักและการสูญเสีย หลายคนเล่าความประทับใจที่เคยได้รับจากบทสัมภาษณ์หรือคลิปต่างๆ ที่คุณแม่งามทิพย์เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีวินัย เสียงสะท้อนจากผู้คนมากมายที่เคยพบเจอคุณแม่งามทิพย์ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอเป็นผู้หญิงที่อบอุ่น ใจดีมีเมตตาและให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ความรักที่เธอมอบให้ลูกๆ เป็นแรงผลักดันที่ทำให้พวกเขาเติบโตมาอย่างมีคุณภาพ เป็นที่รักในสังคมและเป็นคนดีที่มีจิตใจงดงาม ไม่ใช่เพียงเพราะเป็นดาราหรือคนมีชื่อเสียง แต่เพราะแม่ของพวกเขาได้สร้างหลักฐานที่ดีตั้งแต่ต้น การจากไปของคุณแม่งามทิพย์ไม่ใช่แค่ความสูญเสียของครอบครัวเท่านั้น แต่ยังเป็นการสูญเสียบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจของหลายครอบครัวในยุคนี้ ที่มองเห็นความสำคัญของการเลี้ยงดูอย่างมีสติ รักโดยไม่ตามใจและอบรมลูกให้มีคุณธรรมเป็นหลัก โดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันที่หลายครอบครัวกำลังเผชิญกับความท้าทายทางสังคมและเศรษฐกิจ สุดท้ายนี้ บอยปกรณ์และครอบครัวฉัตรบริรักษ์ ได้ฝากขอบคุณไปยังทุกคนที่ส่งกำลังใจและร่วมอาลัยในช่วงเวลาสำคัญนี้ พร้อมทั้งเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมพิธีฌาปนกิจในวันที่ 14 มิถุนายน เพื่อร่วมกันส่งดวงวิญญาณของคุณแม่งามทิพย์ไปสู่ภพภูมิที่ดีอย่างสงบและเป็นนิรันดร์